สวัสดีค่ะอาม่าจ๋าจ้ามาแล้วค่ะ วันนี้อยู่ที่ OCEAN 6หวัดดีหวัดดีดูซิอยู่ตรงไหนมีใครบ้างเอ่ยติ๊กตอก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 แอนแอนแอนนี่ค่ะตระกูลแต้ เป็นไงคะล่องเรือ cruise OCEAN 6งามเหลือเกิน ดูวิวดูวิวดูวิวอันนั้นนั้น แอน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 นี่ค่ะครอบครัวดีแปะค่ะ นู่นค่ะใจเจ็ก เป็นไงคะหนุ่ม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 ฮัลโหลฮัลโหล ไอ้ยะโอ้โหอลังการงานปังปังปัง ดีเวอร์ดีเวอร์ดีเวอร์ค่ะดีเวอร์ค่ะ น้องหุยจ๋าจ้าน้องหุยจ๋าจ้า นี่ส้ม orange ค่ะ orange ส้มค่ะน้องหุยจ๋าจ้าค่ะดีเวอร์ดีเวอร์ปังปังค่ะ นั่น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 เอ๊ะมีใครแอบอยู่แถวนี้นะหน่อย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  สวัสดีค่ะเฮ้ยเย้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  โอ้ยไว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  ไอ้เกอ ยีราฟ โอ้ย โอ้ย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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เออจับค่ะ bye bye ค่ะ bye bye เออ baby baby เฮ้ยเย้เย้ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะจะขึ้นข้างบนไหวไหมคะเนี่ย โปรดรอสักครู่หนึ่งดูวิวทะเลไปก่อนค่ะนี่เรือข้างๆดูไปก่อนไปแอบส่องสาวน้อยเธอจะมาหลบตรงนี้ทำไม แล้วเป็นไรจ๊ะ <laughs> มาแล้ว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 คุณผู้ชายของว่าจ๋าค่ะสวัสดีค่ะ อากง มาแล้วหลายกงมากเลยมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สามสาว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 โอเคเราจูบสวัสดีนะคะเหนื่อยแล้วค่ะเดี๋ยว